สวัสดีค่ะพบกับช่องของเราเลยนะคะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวมุมสกุชชี่ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลย โอ้ ปิว มันปลิว โอเคใช่ไหมสกุชชี่เราอันนี้นะคะเพิ่มมานะสกุชชี่ที่เราทำเองนะคะ นี่นะคะก็จะไม่เป็น พวกวิธีทำนะก็จะมีการสักหน้าค่ะไว้แบบ แปะอะไรแหละแปะแปะเนี่ย แปะไว้ทำ ถุงนะคะแล้วก็จะเป็นแบบสกุชชี่ที่เราทำเองนะคะก็จะมีเป็น เป็นแบบปากกาเมจิกนะ เพราะสีน้ำยัง ซื้อไม่ได้หาซื้อได้แหละต่อไปก็จะเป็นวงเวียนค่ะวงเวียนก็จะใส่ไว้ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยลายนี้ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นอันนี้ไม่เกี่ยว ค่ะต่อไปก็จะเป็นสกุชชี่ต่างๆเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นแท็กดีกว่า แท็ก นี่นะคะจะเป็นแท็กนะคะเราไม่ได้ทำเองนะ <laughs> ต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชชี่แบบมีกลิ่นแต่มันเหม็น ซาลาเปาเลยจะใส่ไว้ในนี้เลยนะคะ โอ้โห ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยพอเป็นรูปธงชาติไทยด้วยดูสิ นี่นะคะสโลค่ะ เป็นสกุชชี่ที่ไม่มีกลิ่นนะ ก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชชี่ที่เราทำเอง <laughs> ไม่อยากให้ดูอันนี้เป็นพวกสีเมจิกนะคะ อันนี้เป็นพวกสีเมจิกนะ นี่ไม่เคยทำก็ทำไปทำไปก่อน อ่ะเฮ้อชิ้นต่อไป ไม่เลย เป็นสกุชชี่แบบมีแบบถุงนะคะ เห็นไหมคะดูสิ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันก่อนเลย ชิ้นนี้จะ ใส่ถุงนะคะ นี่เป็นสกุชชี่ที่เราทำเองนะ ใส่ถุง ก็มีความสโลว์นิดๆค่ะเพราะอยู่ในถุง ชิ้นต่อไปก็จะเป็น อันนี้อยู่ใน อันนี้อยู่ในถ้วยนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นนี่เลย นี่นะคะจะอยู่ในถุงนี่ อันนี้นะไม่แน่ใจว่ามีกลิ่นหรือเปล่านะ แต่ที่รู้อันนี้ไม่มีกลิ่น อันนี้ก็ไม่มีกลิ่นแต่อันนี้มีกลิ่นครบ <gasps> อันนี้มีกลิ่น <laughs> โอ้โห นี่นะคะจะเป็นปังแผ่น โอเคนะ นี่เป็นปังแผ่นค่ะ เออ ปังแผ่นนะคะ วันนี้เสียงแหบไปหน่อย นี่นะคะ ค่ะก็หมดไปแล้วนะคะ กับสกุชี่ของเรานะคะ เดี๋ยว part หน้านะคะ เราจะมารีวิวสกุชี่ทั้งหมดนะ วันนี้ขอตัวลาไปค่ะ บ๊ายบาย